สวัสดีครับวันนี้อยู่กับจอนะครับผมเดี๋ยวจอจะพาทุกคนไปเที่ยวน้ำตกกันวันนี้นะครับผมซึ่งน้ำตกอยู่ห่างไกลจากหมู่บ้านประมาณสามกิโลเมตรนะครับผมตั้งอยู่ที่จังหวัดตากอำเภอท่าสองยางนะครับผมบ้านขุนแม่เหวยนะครับผมไปดูความสวยงามของน้ำตกกันนะครับผมว่าจะสวยงามขนาดไหน
สวัสดีครับผมวันนี้อยู่กับจอพาดูนะครับผมวันนี้จอพาดูจะพาทุกคนเนี่ยไปรู้จักกับน้ำตกแม่ปอคีทั้งหลายแหล่งนะครับผมก็คือวันนี้เนี่ย จอก็คือจะมาถึงน้ำตกใหญ่นะครับผมทุกคนอาจจะได้เคยเห็นแล้วแต่ว่า ทุกคนอาจจะไม่เคยเห็นน้ำตกหลายๆสายนะครับผมแต่วันนี้ก็คือจอจะเดินเข้ามาเนี่ยถึงน้ำตกใหญ่เนี่ยก็คือสายเดียว มาดูน้ำตกที่เรามาถึงกันนะครับผมมา เรามาตรงนี้นะครับผมก็มีทุ่มนาด้วยนะครับผมทุ่มนาก็จะอยู่ข้างล่างนี้นะครับผม อ่า โอเคตามมาเลยครับผม แล้วก็ทางนี่ก็คือทางเนี่ยมันจะรกหน่อยนะครับผมมันจะมีหญ้าเยอะนะครับผมเพราะว่าเพราะอะไรรู้ไหมเพราะว่าเขากางรั้วไม่ให้อ่าวัวหรือว่าควายเข้ามาในนี้นะครับผมก็คือเขาทำนานะครับผมอ่าชาวบ้านเขาก็จะทำรั้วนะครับผมแล้วก็ทางเนี่ยจะดูเหมือนมีหญ้าเยอะๆหน่อยนะครับผมแต่ถ้าเขาทำที่นาตรงนี้เสร็จแล้วนะครับผมเขาเกี่ยวข้าวเสร็จแล้วตีข้าวกันเสร็จแล้วนะครับผมเขาก็จะเปิดรั้วให้รถผ่านมาผ่านไปนะครับผมโอเคไปดูน้ำตกกัน จากที่ไปนิดนึงทุกคน ข้างล่างนู้นนะครับผม อ่าที่ทุกคนได้เห็นนะครับผมข้างล่างนู้นป่าใหญ่ๆนะครับผมก็คือข้างล่างเนี่ยจะมีน้ำตกหลายสายนะครับผมหลายสายเลยนะครับผมแต่ถ้าจะให้จอบเดินไปเนี่ยบอกเลยว่าต้องใช้เวลาหนึ่งวันหนึ่งคืนนะครับผม แล้วก็ข้างล่างนี้จะมีชะนีแล้วก็นกเงือกนะครับผมแต่ว่าช่วงนี้เนี่ยนกเงือกยังไม่กลับมานะครับผมช่วงอ่าช่วงนี้นกเงือกอาจจะอยู่ใน โอ่งไม้นะครับผมอ่าดูแลลูกไปส่วนชะนียังมีนะครับผมชะนี ชะนีนี่มีทุกวันครับแต่ว่าวันนี้นี่ไม่ได้ยินเสียงนะครับผมเพราะว่าเรามาสาย อ่ามาดูน้ำตกกัน เฮ้ยทำอะไรอีก ทำอะไร
นี่คนละเหรอ
อ่าพูด <laughs> ตามมาเลย อ่าทุกคนตอนนี้เราก็มาถึงที่น้ำตกแม่ปอคีแล้วนะครับผมน้ำตกแม่ปอคีจะอยู่ <laughs> ก็จะอยู่ข้างหลังนี้โอเคตามมาเลย อ่าทุกคน <laughs> มันจะมีเสียงน้ำเยอะหน่อยนะครับผมก็เลยต้องตะโกนนิดนึงนะครับผม อ่า อันนี้เขาเขียนว่ายังไงครับ น้ำตกแม่ปอคีใช่ไหมอันนั้นเลย นี่คือน้ำตกแม่ปอคีนะครับ นี่นะครับผมน้ำตกแม่ปอคีที่ทุกคนอาจจะเคยเห็นแต่ว่าไม่เคยได้เข้าชิดเหมือนรอบนี้นะครับผมก็คือรอบนี้เนี่ยจอพามาแบบใกล้ชิดที่สุดนะครับผม ตอนนี้เราอยู่ที่
เออ
บ้านแม่ปอคี
โอเค
ไปกันเลย ทุกคนตอนนี้เราก็ได้ลงไปเล่นน้ำเสร็จแล้วบอกเลยว่าหนาวมากๆน้ำที่นี่นะครับผมบอกเลยว่า สะอาดนะครับผมเป็นน้ำภูเขาน้ำมาจากต้นไม้นะครับผมก็คือน้ำที่เราเห็นนี่นะครับผมน้ำมันยังมีขนาดนี้ก็ เหมือนกับว่าเราเนี่ยหมู่บ้านแม่ปอคีเนี่ย รักษาป่าต้นน้ำเป็นอย่างดีแล้วก็พื้นที่พื้นที่ตรงนี้ ได้ยินเขาว่าเขาจะอะไรนะครับพี่
เขากำลังจะทำเตรียมประกาศพื้นที่คุ้มครองกลุ่มชาติพันธุ์
อ่าเป็นป่าเป็นป่าอะไรนะ
เป็นพื้นที่คุ้มครองชาติพันธุ์
เป็นป่าจิตวิญญาณไม่ใช่เหรอ
ใช่ใช่
เออนั่นแหละ
ตรงนี้ตรงนี้จะเป็นปัจจิวิญญาณนะครับ
เออ นั่นแหละครับผมก็
ที่ ที่จริงปัจจิวิญญาณอ่ะมัน ทั้งหมู่บ้านอ่ะคือปัจจิวิญญาณแต่ที่เขามันเลี้ยงผีอะไรเนี่ยเขามาเลี้ยงเป็นป่าในจุดตรงน้ำตกนี่ครับ
อ่าฮะ
เป็นปัจจิวิญญาณครับผม
อ่าก็คือแต่ละปีแต่ละปีนี้นะครับผมเขาก็จะมาทำพิธีกันในตรงนี้นะครับผมก็คืออ่าเหมือนกับว่าป่าเนี่ยดูแลเราเราก็ต้องมาเลี้ยง
เราก็ต้องดูแลป่า
ต้องมาดูแลป่านะครับผมก็จะประมาณนี้ครับผม
ครับ
อ่า <laughs>